นิทานเรื่อง น้องอุ่นผจญภัยโลกใต้ทะเล ค่ำวันหนึ่ง น้องอุ่นกำลังฟังนิทานก่อนนอนจากคุณแม่ เรื่องเจ้าปลาน้อยผู้กล้าหาญในทะเลลึก น้องอุ่นตาโตฟังอย่างตื่นเต้น แม่ครับ ทะเลลึกจริง ๆ มีปลายักษ์ไหมครับ คุณแม่หัวเราะเบาๆ มีสิจ๊ะ แต่ไม่ใช่ทุกตัวจะน่ากลัวนะ บางตัวก็ใจดีมากเลย หลังจากนั้นน้องอุ่นก็หลับตาอย่างอ่อนโยน แล้วแวบ พอลืมตาขึ้นอีกที รอบตัวกลับกลายเป็นน้ำสีฟ้าใส มีฝูงปลาหลากสีว่ายอยู่รอบๆ และเสียงคลื่นเบาๆดังอยู่ในหู ว้าว ที่นี่คือโลกใต้ทะเลจริง ๆ ด้วย ทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น สวัสดี ฉันชื่อฟองฟู ปลาปักเป้าแห่งอ่าวปะการัง น้องอุ่นหัวเราะ ฟองฟู น่ารักจัง พาฉันเที่ยวได้ไหม ฟองฟูพองตัวกลมดิก แน่นอน ตามฉันมาเลย ทั้งสองว่ายน้ำไปทักทายปูแดงที่ชอบเต้นอยู่ใต้หิน แล้วก็แวะดูเต่าทะเลตัวใหญ่กำลังวาดวงกลมในทราย น้องอุ่นหัวเราะเสียงใส เหมือนเต่ากำลังวาดรูปเลย เต่าหันมาพูดเสียงทุ้ม ใช่แล้ว ฉันวาดแผนที่กลับบ้านไง ระหว่างทางพวกเขาเห็นแมงกระพรุนเรืองแสงว่ายเป็นวงสวยงาม ราวดวงดาวใต้ทะเล แต่แล้วอยู่ๆ กระแสน้ำแรงก็พัดน้องอุ่นให้ไกลออกไป จู ฟองฟู ช่วยด้วย ฟองฟูรีบว่ายตามสุดแรง พองตัวเต็มที่จนคลื่นชะลอลง แล้วก็ช่วยดึงน้องอุ่นกลับมาด้วยความกล้าและใจดี น้องอุ่นกอดฟองฟูแน่น ขอบคุณมากเลย ถ้าไม่มีฟองฟู ฉันคงหลงไปแล้ว ฟองฟูยิ้ม เราต้องช่วยกันสิ เพราะเพื่อนแท้ไม่ทิ้งกันในเวลาลำบาก ไม่นานแสงแดดจากผิวน้ำเริ่มส่องลงมา ฟองฟูพูดเบาๆ ถึงเวลาที่เธอต้องกลับแล้วนะน้องอุ่น น้องอุ่นยิ้ม ไว้ฉันจะกลับมาเล่นกับฟองฟูอีกนะ พอพูดจบ แสงรอบตัวก็จางลง น้องอุ่นค่อยๆลืมตาขึ้น กลับมาอยู่บนเตียงในห้องของตัวเอง ข้างหมอนมีตุ๊กตาปลาปักเป้าใบเล็กวางอยู่ เหมือนกำลังยิ้มอยู่เลย น้องอุ่นกระซิบ ขอบคุณนะ ฟองฟู เพื่อนใต้ทะเลของฉัน คติสอนใจประจำเรื่อง ในโลกกว้างใหญ่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน สิ่งสำคัญที่สุดคือ การมีน้ำใจและช่วยเหลือกัน เพราะเพื่อนแท้จะไม่ทิ้งกันแม้ในวันที่คลื่นที่แรงที่สุด
นิทานเรื่อง น้องอุ่นผจญภัยโลกไดโนเสาร์ ในคืนหนึ่ง น้องอุ่นนั่งฟังนิทานจากคุณแม่ก่อนนอน เป็นเรื่องของไดโนเสาร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่อาศัยอยู่ในโลกเมื่อหลายล้านปีก่อน ดวงตาของน้องอุ่นเป็นประกาย ว้าว ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ คุณแม่ยิ้มแล้วลูบหัวเบาๆ ใช่จ้า แต่ตอนนี้พวกเขาอยู่ในนิทานเท่านั้นนะ หลังจากฟังนิทานจบ น้องอุ่นก็หาวเบาๆ แล้วหลับตา แต่ทันใดนั้นเอง พอเปิดตาขึ้นอีกครั้ง รอบตัวกลับไม่ใช่ห้องนอน แต่เป็นป่ากว้างใหญ่ มีเสียงนกประหลาดร้องก้องไปทั่ว ที่นี่ ที่ไหนกันนะ น้องอุ่นมองไปรอบๆ แล้วเห็นอะไรบางอย่าง ขยับอยู่หลังพุ่มไม้ ตุบ ตุบ เสียงฝีเท้าใหญ่โตดังใกล้เข้ามา พอพุ่มไม้แหวกออก โป๊ะ เป็นไดโนเสาร์ตัวกลมสีเขียวอมฟ้า สวัสดี ฉันชื่อดีโน น้องอุ่นอ้าปากค้าง ไดโนเสาร์พูดได้ด้วยเหรอ ดีโนหัวเราะ ก็ในฝันนี่นา ไปผจญภัยด้วยกันไหม น้องอุ่นพยักหน้าแรงจนผมปลิว ไปสิ ทั้งสองออกเดินทางผ่านทุ่งหญ้ากว้าง ผ่านภูเขาไฟที่ยังควันคลุ้ง ระหว่างทางน้องอุ่นได้เจอเพื่อนใหม่อีกหลายตัว มีเทอรี่ เทโรแดกทิลตัวเล็กที่บินพลิ้วอยู่บนฟ้า มีสเตโก้ ไดโนเสาร์หลองมีแขนกระดูกที่ชอบเต้นตอนฝนตก แล้วก็ยังมีไทรเซราทอปส์ที่ชอบร้องเพลงเสียงดัง พวกเขาเล่นซ่อนแอบในป่าดึกดำบรรพ์ปีนก้อนหินใหญ่จนเห็นทะเลสาบสีฟ้าใส สะท้อนแสงพระอาทิตย์ตกดิน ดูสิ น้องอุ่น ดีโนชี้ไปที่กลุ่มดาวบนฟ้า ดาวรูปไดโนเสาร์นั่นแหละ คือสัญลักษณ์ของมิตรภาพในฝัน น้องอุ่นยิ้มกว้าง ขอบคุณนะดีโน วันนี้สนุกที่สุดเลย ดีโนยิ้มตอบ ถึงเวลาตื่นแล้วล่ะน้องอุ่น โลกแห่งความฝันจะรอเจอกันอีกนะ แสงแดดส่องผ่านม่านห้อง น้องอุ่นค่อยลืมตาขึ้น ตุ๊กตาไดโนเสาร์ที่วางอยู่ข้างหมอน เหมือนกำลังยิ้มอยู่จริง ๆ น้องอุ่นกระซิบเบาๆ ไว้คืนนี้ เราจะผจญภัยกันอีกนะ ดีโน
นิทานเรื่อง น้องอุ่นผจญภัยในอียิปต์ คืนหนึ่ง น้องอุ่นนอนหลับฝันดี หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับพีระมิดยักษ์ และมัมมี่ในอียิปต์จากคุณแม่ แต่พอหลับตาลงได้ไม่นาน ฟู่ลมทองคำหมุนวน พาน้องอุ่นลอยไปไกล พอลืมตาขึ้นมา น้องอุ่นก็พบว่าตัวเองอยู่กลางทะเลทรายสีทองกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา น้องอุ่นตกใจเล็กน้อย แต่ยังสงสัยและตื่นเต้น ที่นี่คืออียิปต์เหรอ น้องอุ่นพึมพำเบาๆ ทันใดนั้นก็มีเสียงเล็กๆ ดังมาจากด้านหลัง ใช่แล้ว ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งพีระมิด น้องอุ่นหันไปเห็นมัมมี่ตัวจิ๋วพันผ้าขาวรอบตัว เหลือแค่ตากลมโตๆอย่ากลัวนะ เราชื่อมูมู เป็นมัมมี่ตัวน้อยใจดี น้องอุ่นยิ้มกว้าง ดีใจจัง เรามีเพื่อนใหม่แล้ว ทั้งสองจับมือกัน แล้วเริ่มออกเดินทางไปประจนภัยในอียิปต์โบราณ ระหว่างทาง พวกเขาผ่านตลาดที่เต็มไปด้วยของหอม เครื่องประดับทองคำและอูฐที่ยิ้มได้ มูมูเล่าให้น้องอุ่นฟังว่า เมื่อหลายพันปีก่อน ที่นี่คืออาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของฟาโรห์ ทั้งสองเดินไปถึงพีระมิดสูงใหญ่ที่มีทางลับซ่อนอยู่ข้างใน น้องอุ่นกับมูมูตัดสินใจส่องไฟฉายเข้าไป และพบห้องลับที่ผนังเต็มไปด้วยอักษรภาพฮีโรกลิฟ ว้าว รูปเหล่านี้เล่าเรื่องของชีวิตในอดีต น้องอุ่นอุทานด้วยความทึ่ง แต่จู่ๆก็มีเสียงกรึบ กรึบ พื้นทรายข้างหน้าค่อยๆ แยกออก น้องอุ่นเกือบตกหลุม แต่โชคดีที่มูมูคว้ามือไว้ทัน ระวังนะอุ่น พีระมิดชอบมีทางลับอยู่ทุกที่เลย หลังจากนั้นทั้งสองก็หัวเราะออกมาด้วยกัน พวกเขาช่วยกันเปิดกล่องโบราณหนึ่งใบ ข้างในมี ดอกไม้ทองคำแห่งแสงแดด ว่ากันว่า ดอกไม้นี้จะบานได้เฉพาะเมื่อมีเพื่อนแท้อยู่ด้วยกันเท่านั้น น้องอุ่นมองมูมูแล้วยิ้ม ดอกไม้บาน เพราะเรามีมิตรภาพสินะ มูมูพยักหน้า ใช่เลย มิตรภาพคือสมบัติที่มีค่ามากกว่าทองคำทุกอย่างในพีระมิด ทันใดนั้น ลมทองคำก็พัดมาอีกครั้ง น้องอุ่นรู้สึกเบาเหมือนขนนก และเมื่อน้องอุ่นลืมตาขึ้นอีกครั้ง ก็กลับมานอนอยู่บนเตียงของตัวเอง พร้อมตุ๊กตาผ้าขาวตัวเล็กๆ ข้างหมอน หน้าตาคล้ายมูมูเป๊ะเลย คติสอนใจ สมบัติที่มีค่าที่สุด ไม่ใช่ทองคำหรือของโบราณ แต่คือมิตรภาพและความกล้าที่จะผจญภัยไปด้วยหัวใจที่ดีงาม
นิทานเรื่อง น้องอุ่นกับไทรเซราทอปส์เพื่อนรัก คืนหนึ่ง หลังจากที่น้องอุ่นไปเที่ยวสวนสนุกไดโนเสาร์กับพ่อและแม่ทั้งวัน น้องอุ่นได้เห็นไดโนเสาร์มากมาย ทั้งทีเร็กซ์ตัวใหญ่ และเสียงคำรามของมันยังติดอยู่ในหัวไม่หาย พอกลับมาบ้าน น้องอุ่นอาบน้ำแปรงฟัน แล้วเข้านอนด้วยรอยยิ้ม คืนนี้คงฝันถึงไดโนเสาร์แน่ ๆ เลยอะน้องอุ่นพูดเบาๆ ก่อนจะหลับตา แล้วทันใดนั้นเอง น้องอุ่นก็พบว่าตัวเองอยู่ในทุ่งกว้างใหญ่ รอบตัวเต็มไปด้วยต้นเฟิร์นสูงๆ กับภูเขาไฟที่ควันลอยคลุ้ง ที่นี่คือโลกไดโนเสาร์จริงๆเหรอเนี่ย น้องอุ่นอุทานด้วยความตื่นเต้น จู่ๆ ก็มีเสียงฝีเท้าหนักๆ ดังเข้ามา ตึง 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 น้องอุ่นหันไปเห็นไดโนเสาร์ตัวโต มีสามเขาอยู่บนหัว แผ่นกระดูกหนาใหญ่ตรงคอ เหมือนโล่ มันเดินเข้ามาอย่างช้าๆ และพูดเสียงนุ่ม สวัสดี เราชื่อไทซี่ เป็นไทรเซราทอปส์นะ ยินดีที่ได้รู้จัก น้องอุ่นตาโต ว้าว ไทรเซราทอปส์พูดได้ด้วย ไทซี่หัวเราะเบาๆ ฮ่าในฝันของเด็กดีทุกคน ไดโนเสาร์พูดได้ทั้งนั้นแหละ ทั้งสองเดินเล่นไปด้วยกัน ไทซี่เล่าเรื่องไดโนเสาร์แต่ละชนิดให้น้องอุ่นฟัง นั่นไง เจ้าตัวยักษ์คอยาวๆ ชื่อว่าบรอนโทซอรัส มันกินพืชเหมือนเรา ส่วนฝูงที่วิ่งเร็วๆ อยู่ตรงโน้น เรียกว่าแกลโลมิมัส พวกนั้นกินแมลง น้องอุ่นพยักหน้าอย่างตั้งใจ โลกของไดโนเสาร์น่าสนุกจังเลยนะไทซี่ ใช่สิ แต่เราทุกตัวต้องอยู่ร่วมกันอย่างระวัง เพราะบางครั้งทีเร็กซ์ก็แอบมาหาอาหารแถวนี้เหมือนกันนะ ขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกัน ก็ได้ยินเสียงร้องแหลมๆดังมาจากพุ่มไม้ เงียว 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 น้องอุ่นกับไทซี่รีบเดินไปดู พบลูกไดโนเสาร์ตัวเล็กๆ สีเขียว มีแผงกระดูกบนหลัง โอ้ นี่คือลูกสเตโกซอรัส ดูเหมือนมันจะหลงจากฝูงนะ น้องอุ่นย่อตัวลงลูบหัวมันเบาๆ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะพาไปหาครอบครัวเอง ไทซี่ยิ้ม ดีเลย อุ่นใจดีจริงๆ เราไปกันเถอะ ระหว่างทางทั้งสามต้องเดินผ่านป่าทึบและลำธาร เจอไดโนเสาร์หลายชนิดที่น้องอุ่นจำได้จากสวนสนุก นั่นไง พวกแองคิโลซอรัส มีหางเป็นลูกตุ้มไว้ป้องกันตัวอ๋อเข้าใจแล้ว น้องอุ่นพูดด้วยความภูมิใจ แล้วตัวที่บินอยู่บนท้องฟ้านั่นล่ะ นั่นคือเทอโรแดกทิล มันไม่ใช่ไดโนเสาร์แท้ๆ แต่เป็นสัตว์บินร่วมยุคเดียวกัน ไทซี่อธิบายอย่างใจเย็นเหมือนครูสอนวิทยาศาสตร์ ระหว่างเดินข้ามลำธารน้ำไหลแรงนิดหน่อย ลูกสเตโกซอรัสเกือบลื่นตก แต่ไทซี่รีบใช้เขาทั้งสามยันไว้ แล้วน้องอุ่นก็ช่วยดึงขึ้นมา ขอบใจนะไทซี่ เพื่อนต้องช่วยกันเสมอ ไทซี่ตอบ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงทุ่งหญ้าที่มีฝูงสเตโกซอรัสตัวใหญ่หลายตัว ลูกตัวน้อยรีบวิ่งเข้าไปหาแม่ของมันด้วยความดีใจ ขอบใจมากนะอุ่น ขอบใจมากนะไทซี่ แม่สเตโกซอรัสพูด ไทซี่พยักหน้า เราแค่ช่วยเพื่อนให้ได้กลับบ้านเท่านั้นเอง ดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า น้องอุ่นมองท้องฟ้าสีส้มทอง แล้วหันไปหาไทซี่ วันนี้สนุกที่สุดเลย ขอบคุณนะเพื่อนรัก ไทซี่ยิ้ม เราก็เหมือนกัน อุ่นกลับไปฝันดีนะ แล้วเจอกันใหม่ ทันใดนั้นลมอุ่นๆพัดผ่าน น้องอุ่นรู้สึกเบาหวิว แล้วก็ กลับมานอนอยู่บนเตียงของตัวเอง แสงแดดยามเช้าส่องลอดม่านกรามา ฝันดีจังเลย น้องอุ่นพูดพร้อมยิ้ม ข้อคิดของเรื่องนี้คือ เมื่อเราช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจดี แม้ในฝัน ความอบอุ่นนั้นก็จะกลับมาหาเราเสมอ
นิทานเรื่อง น้องอุ่นกับดาวเคราะห์เพื่อนรัก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่ง ชื่อน้องอุ่น น้องอุ่นชอบมองท้องฟ้ายามค่ำคืนมากที่สุด ดวงตาของเขามักจะเปล่งประกาย เมื่อเห็นดวงดาวนับล้านระยิบระยับอยู่บนผ้ากำมะหยี่สีดำ วันหนึ่ง น้องอุ่นฝันว่าเขาได้สวมชุดนักบินอวกาศสีส้มสดใส และนั่งอยู่ในยานอวกาศจรวดที่เขาต่อจากกล่องกระดาษแข็ง ยานอวกาศของเขามีชื่อว่า นักสำรวจตัวจิ๋ว วูมชูน้องอุ่นกดปุ่มจินตนาการ และยานอวกาศก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ผ่านปุยเมฆสีขาวนุ่มนิ่ม ไปยังอวกาศอันกว้างใหญ่ เมื่อลอยพ้นชั้นบรรยากาศ น้องอุ่นก็เห็นโลกของเราเป็นลูกแก้วสีฟ้าและเขียวที่สวยงามน่าทึ่ง สวัสดีนะโลก น้องอุ่นกระซิบ การเดินทางเริ่มต้นขึ้น น้องอุ่นขับยานนักสำรวจตัวจิ๋วไปเยี่ยมเพื่อนดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ ดาวดวงแรกที่เขาเจอคือดาวอังคาร ดาวอังคารมีสีแดงเหมือนสนิม ว้าว สวัสดีดาวอังคาร นายดูแข็งแกร่งจังเลย ดาวอังคารตอบกลับมาเบาๆว่า ฉันชอบให้ผู้คนมาสำรวจฉันนะ แต่ระวังพายุฝุ่นด้วยล่ะ จากนั้นเขาก็ขับต่อไปยังดาวพฤหัสบดี ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุด มันหมุนคว้างอย่างสง่างาม ดาวพฤหัสบดี นายตัวใหญ่เบิ้มที่สุดเลย น้องอุ่นตะโกนอย่างตื่นเต้น ดาวพฤหัสบดีหัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่าฉันชอบกอดพายุนะ น้องอุ่นยังได้เห็นดาวเสาร์ที่มีวงแหวนน้ำแข็งสวยงามราวกับมงกุฎเพชร ดาวเสาร์วงแหวนของนายสวยที่สุดในจักรวาลเลย ดาวเสาร์ยิ้มอย่างเขินอาย ขอบคุณนะ พวกมันคือเพื่อนรักของฉันล่ะ เขาเดินทางต่อไปจนถึงดาวเคราะห์ที่ไกลออกไปอย่างดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ซึ่งมีสีฟ้าอ่อนและน้ำเงินเข้ม เหมือนลูกแก้วสีครามในความมืดมิด ระหว่างทางกลับบ้าน น้องอุ่นได้แวะที่ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ไม่มีเสียงลม แต่มีแสงเงาที่สวยงาม น้องอุ่นกระโดดตัวลอยสูงลิ่วบนดวงจันทร์เพราะมีแรงโน้มถ่วงน้อยนิด สนุกจังเลย โตขึ้นฉันจะต้องมาเป็นนักบินอวกาศตัวจริงให้ได้นะ น้องอุ่นบอกกับดวงจันทร์ ทันใดนั้น แสงอาทิตย์ยามเช้าก็ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาปลุกน้องอุ่นให้ตื่นขึ้นจากความฝัน น้องอุ่นลืมตาขึ้นมาบนเตียงของเขา เขายังคงรู้สึกถึงความตื่นเต้นของการเดินทางในอวกาศ เขามองไปที่ยานอวกาศจรวดกล่องกระดาษของเขาด้วยรอยยิ้ม ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ความฝัน แต่ความฝันนี้ทำให้น้องอุ่นรู้ว่า อวกาศนั้นกว้างใหญ่และน่ามหัศจรรย์แค่ไหน และทุกสิ่งเริ่มต้นได้จากจินตนาการและความกล้าที่จะฝัน ตั้งแต่นั้นมา น้องอุ่นก็ตั้งใจเรียนรู้เรื่องดวงดาว และวิทยาศาสตร์มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเขารู้ว่าสักวันหนึ่ง เขาจะต้องได้กลับไปเยี่ยมเพื่อนดาวเคราะห์ของเขาอีกครั้งอย่างแน่นอน ข้อคิดสำหรับเด็กๆ จินตนาการคือพลังวิเศษที่จะพาเราไปได้ทุกที่ อวกาศเต็มไปด้วยความรู้และความลับที่น่าค้นหา ความฝันไม่ไกลเกินเอื้อม ถ้าเราตั้งใจเรียนรู้และพยายาม
นิทานเรื่อง น้องอุ่นผจญภัยโลกไดโนเสาร์กับแบรคิโอซอรัส ในคืนหนึ่งที่ลมพัดเบาๆ เสียงจิ้งหรีดร้องแผ่วๆ น้องอุ่นกำลังนอนกอดตุ๊กตาไดโนเสาร์ตัวโปรด เป็นตุ๊กตาคอยาวๆ น่ารักมาก ชื่อว่าแบรคิโอซอรัส คืนนี้น้องอุ่นรู้สึกเหมือนตุ๊กตากำลังกระดิกได้ แล้วทันใดนั้น มีแสงระยิบระยับ วูบหนึ่งส่องมาจากแปลห้อง วูบน้องอุ่นลืมตาช้าๆ แล้วพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่บนเตียงแล้ว แต่กำลังยืนอยู่ในป่ากว้างใหญ่ เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และเสียงคำรามกรออยู่ไกลๆ ว้าว ที่นี่คือที่ไหนกันนะ น้องอุ่นพูดด้วยตาเป็นประกาย แล้วทันใดนั้น ตุ๊กตาในมือก็ขยับ มันค่อยๆ โตขึ้น โต โตขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นไดโนเสาร์คอยาวตัวใหญ่ใจดี ยืนตรงหน้าน้องอุ่น สวัสดีอุ่น เราคือแบรคิโอซอรัสเพื่อนของอุ่นไง แบรคิโอซอรัสพูดด้วยเสียงทุ้ม อบอุ่น น้องอุ่นตาโต แบรคิโอซอรัสพูดได้ด้วย แล้วเรามาที่นี่ได้ยังไง แบรคิโอซอรัสยิ้ม นี่คือโลกของไดโนเสาร์ อุ่นกำลังผจญภัยในความฝันอยู่ และเราจะไปเที่ยวกัน น้องอุ่นดีใจจนยิ้มแก้มปริ ไปเลย แบรคิโอซอรัสให้น้องอุ่นปีนขึ้นไปนั่งอยู่บนหลังที่กว้างใหญ่ พอเริ่มเดินก็มองเห็นไดโนเสาร์มากมาย เช่น ไทรเซราทอปส์สามเขา สเตโกซอรัสที่หลังเป็นแผงเกล็ด และพวกไดโนเสาร์คอยาวตัวอื่นๆ ที่เดินกินใบไม้กันอย่างสงบ แบรคิโอซอรัส เพื่อนพวกนี้ใจดีไหม ใจดีมากเลยอุ่น ที่นี่ทุกคนเป็นเพื่อนกัน น้องอุ่นยิ้มและโบกมือทักไดโนเสาร์ทุกตัว เหมือนนักท่องเที่ยวตัวจิ๋วในโลกใหญ่สุดๆ แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียง ตึมตึมตึม พื้นสั่นจนใบไม้ร่วง มีอะไรกำลังมา น้องอุ่นพูดอย่างตื่นเต้น ไดโนเสาร์สีส้มตัวหนึ่งโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ใหญ่ ตัวเล็กกว่าแบรคิโอซอรัส แต่เดินกวนกวน มันคือคาโนทอรัสตัวน้อย ไม่ได้น่ากลัวเลย กลับดูซนมากกว่า มันวิ่งมาหน้าน้องอุ่นแล้วร้อง ฮัลโหล พวกนายมาทำอะไรกัน น้องอุ่นหัวเราะ เรามาเที่ยวจ้า นายชื่ออะไรหรอ เราชื่อคามี่ เราชอบเล่นไล่จับ เล่นด้วยกันไหม น้องอุ่นตบมือ เล่นดี คามี่ แบคคิโอซอรัส และน้องอุ่นเริ่มเล่นวิ่งไล่จับในทุ่งกว้าง เสียงหัวเราะดังกังวาน ลมพัดหญ้าไหวเหมือนกำลังเต้นรำไปด้วยกัน แต่ตอนที่ทุกคนกำลังสนุก อยู่ดีๆ ก็มีกลิ่นควันลอยมา ภูเขาไฟใกล้ๆเริ่มสั่น มีเศษหินร่วงลงมาเป็นประกายไฟเล็กๆ แบคคิโอซอรัสสงบมาก ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจ เราต้องช่วยพากันไปที่ปลอดภัย น้องอุ่นพยักหน้า คามี่ตามเรามา ทั้งสามรีบวิ่งไปยังที่ราบโล่ง คามี่ขาสั้น เริ่มเหนื่อย น้องอุ่นจึงพูดเสียงอบอุ่น คามี่อย่ากลัวนะ เราอยู่ด้วยกัน เราจะไม่ทิ้งกัน แบคคิโอซอรัสก้มคอให้ คามี่กระโดดขึ้นหลังกว้างๆ แล้วทั้งสามก็เดินผ่านภูเขาไฟอย่างปลอดภัย พอพ้นออกมา คามี่ยิ้มกว้าง ขอบคุณนะอุ่น ขอบคุณมากๆเลย น้องอุ่นลูบหัวคามี่ เพื่อนกันต้องช่วยกันเสมอ ท้องฟ้าค่อยๆ สว่าง แสงเช้าสีทองเริ่มขึ้น แบรคิโอซอรัสพูดเบาๆ ถึงเวลาอุ่นกลับบ้านแล้วนะ แต่จำไว้นะ ว่าไม่ว่าอยู่ที่ไหน ความกล้า ความเมตตา และความเป็นเพื่อน อยู่กับอุ่นเสมอ น้องอุ่นกอดคอยาวๆ อย่างอบอุ่น แล้วแสงวูบหนึ่งก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ปิ๊ง น้องอุ่นกลับมาบนเตียงกอดตุ๊กตาแบรคิโอซอรัสไว้แน่น ยิ้มอย่างมีความสุข ข้อคิดประจำเรื่อง เพื่อนกันไม่ทิ้งกัน ช่วยเหลือกันเสมอ ไม่ว่าจะยากแค่ไหน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้น้องอุ่นด้วยนะครับ